ครับ ครับ คุณนิติวัฒน์ครับตัวนี้เดี๋ยวผมทดสอบหัวให้ดูนะ เมื่อกี้ก็คือสีน้ำเงินไม่ออกแล้ว ทีเนี้ยผมต่อนะครับ ผมลองสลับหัวดู คือ หัวแรกเป็นเหลืองแดง น้ำเงินดำ ผมถอดออกแล้วนะ ผมเอาจาก สีน้ำเงินเนี่ย มาเข้าแดง แล้วก็สีดำอ่ะ มาเข้าหัวเหลือง เพราะฉะนั้นสีมันต้องออกคือแดง กับเหลืองครับ เดี๋ยวผมจะขีดไว้ที่ตรงนี้นะครับ เขาจะพิมพ์ตรงเส้นนี้นะเส้นนี้หลังเส้นนี้มาเขาจะพิมพ์เทียบมา ระยะที่130เป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับได้รับสดๆเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเพิ่มเป็น135นะ ให้พิมพ์ดู นี่ครับเทส ครับหัวพิมพ์ก็จะวิ่งมาแล้ว นี่ครับ พิมพ์เทสสี พอมองออกไหมครับ สีเหลืองครับนี่สีเหลือง สีเหลืองออก ตัวนี้สี ดำเอ้ยสีแดง นี่ครับเหลืองมี2อันแสดงว่า เหลืองเมื่อกี้ผมมาจากพอร์ตดำนะครับพอร์ตตัวสีดำ คือมาแล้วสีเหลืองมาแล้วเหลืองช่องนี้ นี้ช่องที่2อันนี้ช่องที่1ตามมาด้วยสีแดงสีแดงตรงนี้มองเห็นไหมครับเนี่ย สีแดงช่องที่1ส่วนสีแดงช่องที่2ไม่มีนะครับ แดงช่องที่2ไม่ออก หายไปเลยครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงดีกว่าผมจะเริ่มที่ตรงนี้ดีกว่า90จะเริ่มที่90นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนมาก่อนสะอาดสะอาดเลย90นี่ครับ ไม่มีครับ เหลือง ทีนี้มีขีดเหลือง มีขีดชมพู จากมันก็มีแถบเหลืองที่หนึ่ง แล้วก็มีแถบชมพู อันนี้แถบชมพูครับ พอมองเห็นไหมนี่ครับ แถบชมพู จากนั้นก็มาเป็นแถบเหลือง แล้วก็ไม่มีอีกเลย ปกติต้องมีแถบชมพูอีกหนึ่งแถบครับ ตัวนี้ยังแก้ไม่หายนะครับ เดี๋ยวส่งไปให้อีกรอบหนึ่งครับ รบกวนดูด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ ช่องสีฟ้านะครับ อันนี้ผมสลับหัว ครับ สวัสดีครับ